ก็ช่วยบอกมาว่าอยากจะกินอะไรเนี่ยตอนนี้ตลาดอตกเนี่ยยังมีนะลังสาดเขาเริ่มจะมาแล้ว
อ๋ออืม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 
เห็นบอกว่าอย่างนั้นนะคะขอบคุณคุณกบนะคะแล้วก็นอกจากนี้เมื่อเสาร์ที่แล้วมีคุณผู้ฟังพูดถึงขนมบะจ่าง
ค่ะ อืม
นะคะดิฉันก็พยายามกับคุณฐิตาภานี่ก็พยายามติดต่อ คือมันมีร้านทำบะจ่างเนี่ยเยอะมาก
เยอะมาก
แต่ร้านที่เราเนี่ยเคยชิมแล้ว
แล้วก็นำมาออกอากาศในรายการ
แล้วเรามาพูดกันเนี่ย
ค่ะ
อย่างคุณแอดจากร้าน
อืม เฮงคิทเช่น
เฮงคิทเช่น เมื่อกี้ฉันก็พยายามต่อสาย เอ๊ะ เปิดเข้าไปดูนู่นนั่นนี่
อืม
คุณแอดหรือคุณสุดารัตน์เนี่ยเพิ่งวางสายกันไปเดี๋ยวนี้เองคุณผู้ฟังบอกคุณแก้วปีนี้ต้องขออภัยจริงๆแอด คือสู้กับสนนราคาไม่ไหว
แอดไม่สามารถ
คือจริงๆเนี่ยไม่เคยหยุดนะช่วงโควิดเนี่ยคุณแอดบอกยังขายได้
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อกี้คุณแอดบอกคุณแก้วรู้ไหมอย่างห้อยจ้อที่ทำห้อยจ้อลูกยักษ์เนี่ย
อ่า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 
ปูตอนนี้กิโลละ 2,500
ฮะ
อือฮึ กิโลละ 2,500 แล้วไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เป็ดเนี่ยที่จะเอามาทำไข่เค็มเพื่อที่จะมาทำไส้ขนมบ้าจ่างนู่นนั่นเนี่ย คือตอนนี้ก็ตกเนี่ยเกือบ7 บาทแล้ว ทำแล้วเนี่ยคือตอนนี้เขาบอกว่าวัตถุดิบแพงมากคุณแอดบอกว่าขอพักก่อน
อืม
จริงๆก็มีคนถามเข้ามาเยอะและจำได้ว่าเคยพูดถึงบ้าจ่างกับห้อยจ้อของคุณแอดไปแล้วก็มีคุณผู้ฟังเนี่ยอยู่ถึงฝั่งธนนะ
โทรศัพท์มาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อการออเดอร์ออเดอร์
ใช่แล้วก็สั่งซื้อเลย ออเดอร์นะคะมีออเดอร์
ออเดอร์ นะฮะ
นะคะแต่ว่า
ออเดอร์ a lot of
<laughs> ไม่หยุด ส้มหยุด ส้มหยุดเดี๋ยวนี้
อืม
<laughs> ก็เลยบอกว่าต้องขออภัยจริงๆนะคุณแอดบอกถ้าแอดทำเนี่ยป่านเนี่ยแอดส่งมาให้พี่ๆแล้ว
อืม ใช่ใช่แต่ยังมีอีกหนึ่งเจ้าที่เราภูมิใจนำเสนอมากแล้วก็เขาเคยมานั่งออกรายการกับเราที่นี่
เออ
เก้าอี้ตรงกลาง
ใช่
แต่ปีนี้เขาไม่ว่างมาเพราะเขาบอกว่าเมื่อกี้โทรศัพท์ไปสอบถามมาเป็นยังไงบ้างน้องเอ็มขายดิบขายดี
รัดตัวมากเหลือเกิน บิ๊กบัมบิ๊กบัมบ้าจ่าง
หายจากพี่ทั้งสองคนไปเลยเขาหัวเราะเขาไม่ลืมเราเขาบอกว่ายังทำบะจ่างอยู่ไหมเขาบอกยังทำค่ะพี่แต่ตอนนี้ออเดอร์เต็มแล้วแต่ว่าลองโทรไปดูนะคะถ้าเผื่อว่าเขาสามารถรับได้เขาก็จะทำให้แต่ถ้ารับไม่ได้ยังไงคุณอาจจะจับจองไว้ทานหลังเทศกาลก็ได้หรือเทศกาลปีหน้า ของน้องเอ็มเนี่ยบะจ่างบีเบิ้ม บะจ่างบีเบิ้ม
บิ๊กบัม
ไม่ใช่ มันมาเห็นหน้าเพจคือเราอะจะเรียกกันว่าบะจ่างบิ๊กเบิ้ม
บิ๊กบัม
พอมาเห็นหน้าเพจน้องเอ็มเขาเขียนว่าจ่างพี่เบิ้มไม่จะอ่านอะไรดี ก็เลยเป็นบะจ่าง
เป็นพี่บัม
เลยบะจ่างพี่
บิ๊กบัม
บีเบิ้ม บะจ่างพี่เบิ้มลูกใหญ่เครื่องแน่นอร่อยขนาดจักรพรรดิยังต้องยกนิ้วนี่คือเพจของน้องเอ็มนะคะซึ่งเราโทรศัพท์ไปสอบถาม
พี่บัมแอม
เขาโพสต์ไว้เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมบอกว่ารับออเดอร์เทศกาลวันไหว้บ๊ะจ่างปีนี้
อืม
ถึงวันที่ 22 มิถุนายน
นี่มันเพิ่งวันที่ 17นะเอ็ม
วันนี้ 17เองน้องเอ็มเต็มไปแล้วอ่ะ
บอกว่าเต็มแล้วแต่ก็ไม่แน่นะคุณผู้ฟังถ้าสมมติว่าสั่งมารวมๆกันเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกขนาดคุณแอดยังบอกเลยว่าวัตถุดิบมันเป็นของแพงแต่จะมาตุนเอาไว้มันก็ไม่ไหว
แต่อย่างนี้นะ แต่คุณแอดเนี่ยบอกได้เลยของเขาพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหอยจ้อห้อยจ้อ
ถูก อืม จะหอยจะห้อยก็อะ
หอยห้อย
อยาก <laughs> ชอบแบบไหนเอาที่สบายใจเจ๊
เพราะว่าเรากินมาแล้วเนี่ยโหแบบว่าเนื้อปูแน่นๆแล้วก็บะจ่างของเขาเนี่ยก็คือแบบจริงๆแต่ของน้องเอ็มนี่ก็คือแบบว่าเขาบอก
ปูแน่นๆ เครื่องแน่นเหมือนกัน
อร่อยขนาดจักรพรรดิยังต้องยกนิ้วอ่ะโอเคเราก็ยกนิ้วให้ทุกคน2นิ้วเป็น 4นิ้ว
อืม ตัวเองจักรพรรดิเหรอ
นะ
ตัวเองจักรพรรดิ
ของน้องเอ็มเนี่ยเขาจะมีเครื่องเกิน10เขาบอกนะ เริ่มจาก3ชั้นรมควันจากเยาวราชเนื้อหมูสันในรมควันเยาวราชกุ้งแห้งตัวเป้งถั่วลิสงเต็มเม็ดไข่แดงเต็มฟองเห็ดหอมเต็มคำเกาลัดหวานมันกุนเชียงอย่างดี
เก่งจัง
หมูหมักน้ำมันงาเบคอนเต็มแผ่นแปะกล้วยขาวอวบไม่ติดขมสมหวังทุกสิ่งดังจินตนาการเผือกกวนหวานละมุนโอ้ยเหนื่อยมากเลยบรรยายแล้วที่สำคัญของน้องเอ็มเนี่ยนะหอมพริกไทยมาก
ขาวอวบ อืม
น้องเอ็มใส่พริกไทยประหนึ่งว่าที่บ้านนางมี
ปลูกเอง
สวนพริกไทยเอง
เออเหมือนปลูกเองนะคะ
ใช่ ถ้าสนใจอยากจะซื้อ เอาไปทานเองนะนอกเทศกาลสั่งได้ที่ 080 236 6544
อืม ค่ะ
ค่ะพี่สองคนก็ยังอยากชิมอีกครั้งนะ
นะ เกริ่นอีกแล้ว
บ๊ะจ่างพี่เบิ้มอาเกมไม่น้องเขาบอกอยู่เขาบอกถ้าพี่แปมกับพี่แก้วอยากทานเนี่ยน้องทำให้ได้แต่ว่าตอนนี้ที่ออเดอร์เนี่ย
อืม ยังเต็มอยู่เออ
น้องแต่ว่า คุณลองโทรไปคุยกับเขาดูรู้จักเขาไว้ไม่เสียหลายเพราะว่า
น่ารักน้องน่ารัก
เผื่อคุณจะใช้บ๊ะจ่างเนาะ
อืมนอกเทศกาล
นอกเทศกาลคุณรู้จัก
อยากกินขึ้นมาเออก็ลองสั่งเพราะว่า
ใช่ สนนราคาปีนี้85 บาทต่อลูกก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังพอรับไหวเพราะบางเจ้าก็100 กว่าบาทเข้าไปแล้ว
ก็บอกแล้วว่าวัตถุดิบตอนนี้มันแพงทุกอย่างคุณผู้ฟัง
ใช่ สมัยก่อนน้องเอ็มทำมันลูกละ68 บาท
ตอนนั้นเนอะ
แต่ว่าคุณภาพเนี่ยเกินกว่า68 บาทที่เรายังแบบว่าทานกันแล้วแบบโอ้โหเฮ้ยทำไมแบบว่าขาดทุนไหมเนี่ย
อืม
น้องเอ็มบอกไม่ขาดทุนแต่กำไรน้อยหน่อยแต่ว่าต้องการให้คนกินเนี่ยแบบว่าได้เต็มอิ่มเต็มปากเต็มคำ
นี่ ลูกเดียวจุก
ลูกเดียวจุก
อ่ะเขาชื่อพี่เบิ้ม
แล้วเมื่อกี้คุณบอกบิ๊บเบิ้ม ดิฉันก็เลยแบบว่า โอ้ยทีหลังอย่าขัดจังหวะคือคุณเขาจะพูดบิ๊กเบิ้มดิฉันก็ดูหน้าเพจ
พี่เบิ้ม บิ๊กเบิ้ม ชอบใจมากเลย
นี่
ฮะ
คุณสัมพันธ์บุตรน้ำเพชรส่งมาที่หน้าเพจ FM99 Active Radio ที่เรากำลังแพร่ภาพสดอยู่ขณะนี้เขาบอกขับรถไปฟังไปสนุกเลยครับ
ดีใจที่คุณมีความสุขนะคะแล้วก็นอกจาก
ดีใจ
พูดถึงบ๊ะจ่างในรูปของที่มีการห่อนู่นนั่นนี่ที่มันแบบเป็นสไตล์คลาสสิก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ ดิฉันก็ได้ชิมไปแล้วนะคุณฐิตาภาพูดขึ้นมาเฮ้ยเหมือนเรามานั่งอยู่ในใจกันเลยอ่ะเหมือนเรารู้ใจกันเลยอ่ะ
อืม เหมือนก็ รู้ใจ
เนาะ
กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน <laughs> สี่เพลง
โอ้ เสาร์นี้นี่เพลงเยอะมากเลย
ส้มตำน้ำท่อมส้มตำน้ำท่อม
นะคือจะบอกว่าดิฉันก็นึกถึงที่เราจะไปพรุ่งนี้คุณผู้ฟังเราจะไปนครปฐม
อืม ค่ะ
แล้วก็แน่นอนเลยจุดหนึ่งที่ต้องไปก็คือหน้าองค์พระ
ถูกต้องเราจะไปกินข้าวหมูแดงในชัวใช่ไหมในชัวชอชิง
เพราะว่า อืม ในชั่วในชั่ว
ในชอชิงไม่หันอากาศวอแหวนแล้วก็ไม่โทรมัน
ในชั่ว
ในชัว
ในชั่ว
ชัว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 
ขออภัยกราบขออภัยกราบขออภัย
ขออภัยกราบขออภัยคือเรียกไม่ถูกจริงๆพรุ่งนี้ไปที่ร้านเราไปถามให้แน่ชัดว่าชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
เดี๋ยว จะไปถามที่ร้านเลย ตกลงคุณชื่ออะไร
อยากรู้ชื่อถึงขนาดต้องตามมากินอ่ะเอาเออ
นะคะ
อืม
ก็ จะไปลองชิมแล้วที่แถวแถวนั้นบริเวณนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
จะมีข้าวหลาม
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าต้องจองกันเลยนะไม่รู้ว่าเราสองคนจะมีบุญได้กินหรือเปล่าแต่ดิฉันเนี่ยเคยมีบุญกว่าแล้ว <laughs> คนที่บ้านซื้อมาให้กินนะคะเป็นข้าวหลามบ๊ะจ่าง
อ่า
ซึ่งเขาบอกโหต่อคิวกันจองกันไม่แน่ว่าพรุ่งนี้จะมีโอกาสไหมเพราะว่าวันไหว้พระจันทร์เนี่ยมันพฤหัสบดีหน้านี่แล้ว
อืม ค่ะ
22 มิถุนายนจะไหว้บ๊ะจ่างแล้วไม่ใช่ไหว้พระจันทร์คุณก็ไม่ค้านเลยนะดิฉันไหว้พระจันทร์คุณก็ไม่ตอบ
ค่ะ ร้านนี้ ไม่
ไหว้บ๊ะจ่าง
เออ เอาละ
<laughs> คุณก็ไม่ช่วยทำมาหากิน
เอาเราจันก็จัน
<laughs> คุณนี่จริงๆเลย
ไม่ก็กำลังดูข้าวหลามของเนี่ยร้านเนี้ยข้าวหลามแม่ลูกจันทร์ เออ
เจ้าดังเจ้าดัง
ดิฉันก็บอกคุณตั้งแต่ทีแรกใช่ไหมว่าเอ๊ะเขาอยู่หน้าร้านทองอะไรสักอย่างจำได้ไหมเพราะว่าดิฉันก็เคยผ่านไปเห็นเขาอยู่หน้าร้านทองจินดา5อำเภอเมืองนครปฐมคือหลังองค์พระนั่นแหละ
อืม อืม
แต่ในย่านตลาด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็หาไม่ยาก
ค่ะ
อยู่หน้าร้านทองจินดา5เปิดทุกวันต้องขายตั้งแต่8 โมง
อืม
หรือถึง 15 นาฬิกาหรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ค่ะ
จะหมดเพราะว่าบางทีถ้าเสาร์อาทิตย์มีนักท่องเที่ยวมานะเขาก็จะไปหาเนี่ยข้าวหลามแม่ลูกจันทร์
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรกับคอลัมน์แม่ลูกจันทร์ของไทยรัฐหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามเขาว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าแม่ลูกจันทร์
นะแล้วก็ยังมีอะไรร้านลูกจันทร์อีกใช่ไหม
เนาะ ร้านลูกจันทร์อยู่ที่กรุงเทพตรงคลองประปาแต่มีร้านกาแฟอีกร้านชื่อเสน่ห์จันทร์
ใช่ไหม อืมร้านลูกจันทร์นี่ชอบอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ลูกบัว
อ่า
เม็ดบัว
จ้ะ
ใช่ไหมเม็ดบัวอบกรอบใช่ไหมที่เคลือบน้ำตาลอ่อนๆนะ
ใช่แล้ว ถูกเป็นต้นตำรับเลยดิฉันชอบมากเมื่อก่อนนี้ต้องไปซื้อ
ใช่ไหม แล้วมันเคยมาเปิดอยู่ลาดพร้าวซอย1เมื่อก่อนเลยนะตอนที่เนี้ยยังอยู่ดั้งเดิมเลยเนี่ยมาเปิดที่เนี่ย
ค่ะ ดั้งเดิม อืม ค่ะ
แล้วก็ปิดตัวไปแล้วก็ไปเปิดที่คลองประปา
อ่า เออตรงคลองประปาตรงหลังร้านอะไรสักอย่างเนาะร้านลูกจันทร์จะดังมากร้านนี้แล้วก็จะมีโอ้โหแบบ
อืม อืม ค่ะ เอาล่ะนะ
อ่ะ
มีคุณผู้ฟังบอกมา
จ้า
0707ผมเป็นคนนครปฐม
จ้ะ
ข้าวหมูแดงรอบองค์พระไม่มีอร่อยสักเจ้าหนึ่ง
จริงเหรอ
น้ำหวานเกินไปสู้ของหาดใหญ่ไม่ได้เลยครับ
โอ้
ไม่เชื่อหรอก
ไม่แล้วของหาดใหญ่มีที่นครปฐมไหมอ่ะ แนะนำได้ไหมคะว่าเอาอย่างนี้ ร้านไหนที่อร่อยในดวงใจคุณบอกเรามาเดี๋ยวเราจะไปกินพรุ่งนี้
อืม ค่ะ
เนาะ
แล้วคุณทู่บอกอะไรเนี่ยไป Tree Hunter กินหมูทอดโรมันอร่อยครับชอบหมูตึกแถว
ทอด
ทอดอร่อยครับวงเล็บ
Tree Hunter คือ
หมูสามชั้นเหรอไม่แน่ใจ
กินหมูทอดโรมัน
คืออะไรอ่ะ
Tree Hunter
เดี๋ยวนะช่วยแปลไทยเป็นไทยให้ดิฉันด้วย <laughs> เราสองคนสมองแล้วเมื่อกี้ไหว้พระจันทร์ยังเป็นไหว้พระจันทร์เลย
ไอเราก็มัวแต่หาอยู่นะ
แล้วไม่มีใครค้านกันด้วย
ไหว้บ๊ะจ่างเทศกาลบ๊ะจ่าง
เทศกาลบะจ่าง
คุณอ่านนี่หรือยัง5428บอกนอกจากจะ chicken swing แล้วยังมี pig swing เอาเหรอ
ก็นี่อ่านไปแล้วไงพริกสวิงเมื่อกี้ไง
อืม
หมูหันน่ะ <laughs> หมูหันคุณน่ะ สัปดาห์ที่แล้วดิฉันคุยกับคุณฐิตาภาว่าเชิญชวนคุณผู้ฟังให้ติดตามรายการอสทออนทีวี
ค่ะ
ทางช่อง 9 MCOT HD ช่อง 3030 เนี่ย
อืมอืม
แล้วก็บอกไปว่า ตอนนี้ตอนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจะไปเที่ยวสกลนครเราก็คุยสกลนครซะเยอะเลยไปเต่างอยด้วยที่ไหนได้คุณผู้ฟังมันสอเสือเหมือนกันเข้าไปสระแก้ว
โอ้
สกลนครน่ะอาทิตย์นี้
โอ้โหแล้วก็หลงให้เราพูดถึงสกลนครเรายิ่งคิดถึงอยู่สกลนครอ่ะ
เราก็สกลนคร อยากไปมาก
อยากไปอีกมากเลย
เป็นจังหวัดน่ารักอ่ะ
แต่อย่าพาไปกินโค้กอีกนะ
ก็คุณอย่าดื่มสิ <laughs> วันนั้นคุณกินเข้าไปแล้วคุณก็มาหน้ากับตาขวางเหมือนอะไรเข้าสิง
คุณขวัญรัตน์บอกว่าโอ๊ยตกใจหมดเลยป้าแปมมุกตลกเลยค่ะเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ทำให้มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเสมอและสาระดีๆรักนะจุ๊บๆเช่นกันค่ะ
ค่ะ
รักแฟนรายการทุกคนเลยแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่มีคนกดไลค์เพจกินเที่ยวช็อป
อืม
FM 99 Active Radio
กำลังใจให้กำลังใจ
นั่นหมายใช่กำลังใจนั่นหมายถึงว่าคุณได้เห็นเราในอีกมิติหนึ่ง
อ่ะฮะเขาแปลไทยเป็นไทยให้แล้วแต่แปลทับศัพท์เมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ อ๋อ Tree Hunter สามพราน
หมูตึกแถว
หมูตึกแถว
ฮาไหมครับพี่
อ๋อสามชั้น
ฮาไหมครับพี่
โอ้ฮาหักฮามากเลย
ไม่บอกจะฮากว่านี้
ก็จริงๆที่สามพรานพวกนี้ที่เราจะไปเนี่ยนะเป้าหมายของเราเนี่ยน่าสนใจมากดิฉันถึงต้องพาคุณหญิงแก้วไปเนี่ยแล้วเราก็จะมาแนะนำคุณผู้ฟังและเราอาจจะได้ร่วมสนุกร่วมจอยร่วมเดินทางด้วยกันในสิ่งที่เราไปดูพรุ่งนี้ในซอยในแถวที่เราจะไปเนี่ยจะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่เจ้าหนึ่งซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยจะไปทานเพราะว่าเพื่อนเนี่ยบอกมาหลายครั้งและเราก็ไปไม่ถึงร้านนี้สักทีหนึ่งหมดพอเจอร้านอื่นหิวกินก่อน
อืม อืม
ร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในซอยโรงเรียนพปร.
เทือกเถาเหล่ากอ
โอ้โหชื่อ
เออเป็น
ชัดเจนเลยอ่ะ
ชื่อร้านเทือกเถาเหล่ากอเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาเพื่อนบอกเอ้ยหาไม่เจอมาพาไปหน่อยสิ
เออ
เขาจะได้เลี้ยงเรา
เพื่อนฟังอยู่เพื่อนรู้แหละพรุ่งนี้ไม่ว่าง
เดี๋ยวเพื่อนไลน์บอกเอ้ยค่อยปิ๊กลำปูนนะเจ้า
ไม่ว่างนะ
เพื่อนอยู่นครชัยศรี
อืม
อืม
เออนะคะจริงๆเนี่ยอยากไปที่ไหนแล้ว
อืม
ที่เจ๊เคยพูดร้านกาแฟที่ไปนั่งห้อยขาริมน้ำอะไรนั่นน่ะ เจ๊บอกอะบรรยากาศดีมากเลยบอกจะพาไปหลายรอบแล้ว
เออ
เออเออติ๊กตอกติ๊กตอก
ร้านรีว่า
เออ
จำทางไปไม่ได้แล้วไกลมากร้านรีว่า แล้วก็มีอีกหลายร้านกาแฟที่ในนครปฐมเนี่ยแข่งกันมากเลย
อืมอยู่กลางทุ่งนาก็มี
สวยๆทุ่งนานั่นชะตาธรรมชาติ
เห็นนะเดี๋ยวฉันพูดอะไรเพื่อนดิฉันรู้หมดเลย
นั่นร้านชะตาธรรมชาติ
เออ
แล้วยังมีอีกแถว ศาลายาหรืออะไรเนี่ยบ้านปลายนาแล้วก็ยังมีอีกหลายร้านที่เกิดขึ้นสวยๆงามๆแต่มีอีกร้านหนึ่งถ้ามีโอกาสก็จะพาคุณหญิงแก้วไปพรุ่งนี้
อืม เออ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อเขาบอกมาเจ้าของถิ่น
อืม
เขาบอกว่าถ้าจะทานข้าวหมูแดงให้เรากดอากูเข้าไปดูจะเป็นร้านส้มข้าวหมูแดงครับหมูกรอบอร่อย
ค่ะ เออ ร้านส้มนะ
อ๋อให้ไปกินข้าวหมูกรอบใช่ไหมไม่ใช่ข้าวหมูแดงใช่ไหมแต่เอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้นะใครก็กินข้าวหมูกรอบก็ต้องถามว่าหมูแดงกับหมูกรอบหรือหมูกรอบอย่างเดียวหมูแดงอย่างเดียวส่วนใหญ่หมูกรอบจะขายดีกว่า
อืม อ๋อคุณปรีชารัตนแสงบอกสามพรานครับ
อืม
คืออะไรอ่ะหมายถึงร้านข้าวหมูแดงเหรอคะหรือว่าอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เออไม่แน่ใจ
อันเนี้ยบอกว่าร้านส้มข้าวหมูแดงครับหมูกรอบอร่อย
อ่าดิฉันโอ้โอ้โอ้ดิฉันเปิดแล้วดิฉันเปิดข้อมูลแล้วเออนี่เขาบอกละวงใน
อืม
วงในเขาก็ไปชิมมาแล้วเดี๋ยวเราเออไม่ร้านส้มข้าวหมูแดงเนี่ยวงในไปชิมมาแล้วพรุ่งนี้วงนอกจะไป
ส้มมาเหรอ สองวงเลย สองวงจะไป
เป็นสองวงร้านส้มข้าวหมูแดง
อืม
เดี๋ยวนะอยู่ที่ ตรอกหลังโรงพยาบาลเก่าซอยราชดำรินอกตำบลพระปฐมเจดีย์โอเคเปิด7 โมงเช้าแต่ตอนนี้ปิดแล้ว
ค่ะ
โอ้บ่ายเท่าไหร่เนี่ยบ่าย 3ปิดแล้วน่าจะหมดแล้วเพราะฉะนั้น
โอ้แสดงว่าขายดีนะ ขอบคุณนะคะคุณ 0707
ขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปชิมร้านส้มข้าวหมูแดงกันเนาะ
หรือจะต้องชิมทั้งสองร้าน
สองร้าน
เพราะว่าถ้าเราวางแผนการในการเดินทางแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ฟังไปเที่ยวกับเรา
อืมอืมอืม อ่า
เออคราวนี้จะเกิดจริงๆแล้วนะ
คราวนี้เจอคนจริงๆแล้ว
จะเกิดจริงๆแล้วนะเราจะได้เจอกันแล้วนะ
เออ coming soon coming soon
หลังจากที่พูดมาหลายปีตั้งแต่อะไรนะอุทัย <laughs> จะไปอุทัย
ไม่ตั้งแต่หลวงพระบางแต่แรกๆเลยจนกระทั่งเขามีขับรถจาก
อ่า
น่านไปหลวงพระบาง3 ชั่วโมงตอนนั้นล่องเรือไปไง
อืม อืม
ล่องเรือไปแล้วตอนนั้นเนี่ยให้น้องที่เราไปกับเขาเนี่ย
อืม
จัด plan จัดทริปแล้วน้องเขาคงยุ่งเพราะลูกค้าเขาเยอะมากตอนนั้นที่นั่งเรือมันก็เลย
อ่า
ล่มสลายเมื่อบ่ายสี่
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปจนกระทั่งคราวนี้ในยุคที่ผอ.
เลยไม่ได้ไป สุเทพคงเปี่ยม
สุเทพ ในยุคที่คุณสุเทพคงเปลี่ยนเป็นผอ.คลื่น FM คลื่น FM 99 Active Radio นี่แล้วก็ผอ.นี่มีความตั้งอกตั้งใจ
อุ้ยขึ้น อยู่ นะ
ในการที่จะทำให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ที่รัก FM 99 มีความสุข
อืม
คนที่รัก FM 99 ผอ.สุเทพรักทุกคนนี่
<laughs> จำแม่น
ผอ.สุเทพรักทุกคน
โอ้ย
ค่ะ
อย่างนี้ต้องยังไงเนี่ย <laughs> อย่างนี้ต้องยังไงเนี่ย
อย่างนี้ อย่างนี้มันต้องยังไง นะคะก็ผอ.พยายามที่จะสรรหาความสุขมาให้กับคุณผู้ฟังรายการเรานะคะ
อืม ให้เราได้ใกล้ชิดกันเออ
ให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสที่ได้พบหน้าค่าตากันมีกิจกรรมดีๆเนาะ
อือฮึ
อันนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นในยุคที่ผอ.สุเทพเข้ามา
ค่ะ
ดูแลคลื่น FM 99นะคะ
เดี๋ยวเราก็จะต้องไป survey กัน
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยก็มีหลายจุดมากเลยแต่ที่ยังไม่ได้พูดถึงเลยอ่ะจุดหนึ่งที่จะเป็นไฮไลท์ของการไปของเราในรอบนี้
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือ พี่จิมมะ เรือนไทยอ่ะเออ
อ๋ อเรือนไทย200ปี
อือฮึ
เรือนไทย200ปีเราสองคนก็100ฝา <laughs> คนไปเยือนก็100ฝา
120 ฝ่า
120ฝาจะไปเยือนเรือนไทย200ปี
ก็เกือบแล้ว
เราจะนุ่งสิ้นกันไปดีไหม
<laughs> จะสิ้นใจอะเนี่ย
ไม่พรุ่งนี้เอาเตรียมไปด้วยนะ
ไม่เอา
เผื่อได้มุมสวยเดี๋ยวจะถ่ายรูป
ไม่ต้อง
นางในขวัญ
คุณไม่ต้องมาบังคับ
แห่งบ้านทรงไทย
คุณไม่ต้องมาบังคับดิฉัน
เอาใครอยากเห็นคุณหญิงแก้วใส่นุ่งไทยไปเที่ยวกับดิฉัน
ไม่ เดี๋ยวก่อนนะ
ส่งข้อความมาเดี๋ยวนี้เลย
วันก่อนนี้สงกรานต์ใช่ไหมนัดกันน่ะให้ใส่มาซะดิบดีไอ้ดิฉันก็ใส่มาน้องส้มก็ใส่แล้วตัวเองทำไง
เอาดิฉันมันชุดไทย
หาชุดไม่เจอ
ไม่ใช่ดิฉันนุ่งมาถุงและเสื้อมันไม่รู้อยู่ไหนแล้วจริงไม่
เออ
เอายอมรับสารภาพตรงๆเลยนะ
อ่ะฮะ
เสื้อมันใส่ไม่ได้ คับหน้าอก
<laughs>
แล้วก็เลยต้องแต่งไม่
มันแน่นอก
ก็เลยต้องแต่งแบบไทยโมเดิร์น
เออ
ไอ้มันแล้วมันก็เก๋ไปอีกแบบเห็นไหม
เหรอ นัดเขาซะดิบดี
เดี๋ยวนะคุณ0747บอกไม่ได้ฟังมานานแล้วอดีตผอ.แปะยังอยู่ไหมครับ
ก็ยังจัด Morning Talk ไงคะ
ก็ยังจัด Morning Talk อยู่ค่ะ
เออตอนเช้ายังอยู่
แต่ตอนนี้เนี่ยผอ.สุเทพคงเปี่ยมคุณพี่สุเทพคงเปี่ยมก็มาเป็น
ค่ะ ให้บอกไหมเดี๋ยวผอแป๊จะสะเทือนใจแก่แล้วไงเกษียณ
ผอ.
<laughs> เขาก็ต้องเอาคนหนุ่มๆขึ้นมา
โอ้ยเสียดายมากเลยเวลา2 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วจนน่าใจหายเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์หน้าในเวลา
เออ เออ
12:30 น.ถึง 14 น.ถ้าน้องส้มไม่มาพี่ก็ต่อไปได้ถึง 15 น.
ค่ะ
ก็อีกนิดนึงนะคุณ0707บอกแวะไปตลาดโต้รุ่งรอบองค์พระด้วยครับช่วงเย็นมีข้าวมันไก่เชลชวนชิมขายบนรถตุ๊กๆอยู่ร้านหนึ่งจำชื่อไม่ได้โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกันใหม่เสาร์หน้าเสาร์นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไปบ่อยแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุยกับเชฟมงลงส้มชนาการ ดำเนินรายการโดยส้มชนาการและกิ่งแก้วเภตรา
ฟัง Active Radio FM 99 ได้ทุกที่ไม่มีสะดุดผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Application เว็บไซต์พิมพ์ Active Radio และอีกหนึ่งช่องทางสื่อสาร Line @FM99
ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกา ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยดาราการทองลิ่ม แขวงทางหลวงชัยนาทตั้งรางวัลนำจับ 30,000 บาทคนร้ายลักตัดสายไฟฟ้าทางลอดถนนสายเอเชีย นายณัฐวุฒิดีประดิษฐ์รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชัยนาทเปิดเผยว่าเหตุคนร้ายลักตัดสายไฟฟ้าของระบบสูบน้ำทางลอดกลับรถถนนสายเอเชียอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 คืนเดียว 4 จุดได้แก่ทางลอดกลับรถวัดสมอกิโลเมตรที่ 113 ทางลอดกลับรถสะพานยาวกิโลเมตรที่ 126 ทางลอดกลับรถสะพานบางโพกิโลเมตรที่ 127 และกิโลเมตรที่ 130 รวมมูลค่าความเสียหายนับแสนบาทส่งผลให้ระบบสูบน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมใต้ทางลอดใช้การไม่ได้ ซึ่งแขวงทางหลวงชัยนาทเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.สัพพยาแล้วแต่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ล่าสุดกลางดึกวันที่ 16 มิถุนายนและกลางดึกวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาคนร้ายกลับมาก่อเหตุลักตัดสายไฟฟ้าทางลอดกลับรถถนนสายเอเชียบริเวณวัดสมอกิโลเมตรที่ 113 อำเภอสัพพยาซ้ำอีก 2 คืนติดกัน ทางนี้หลังจากสายไฟฟ้าทางลอดถนนเอเชียถูกตัดไปครั้งก่อนได้ให้เจ้าหน้าที่ผลัดกันมาเฝ้าดูกล้องวงจรปิด เมื่อเห็นคนร้ายจึงโทรแจ้งตำรวจแต่ผู้ก่อเหตุไหวตัวทันหลบหนีออกจากพื้นที่ก่อนตำรวจจะไปถึงที่เกิดเหตุ แต่ครั้งนี้กล้องวงจรปิดบันทึกลักษณะของคนร้ายไว้ได้จึงนำภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.สัพพยาเพื่อให้หาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี นอกจากนี้แขวงทางหลวงชัยนาทยังตั้งรางวัลนำจับ 30,000 บาทให้แก่ผู้ชี้เบาะแสจนสามารถจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ โดยสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง 1586 หรือโทรแจ้งตำรวจ 191 กระติกยืนยันไม่ได้รูดบัตรเดบิตของแตงโมพร้อมแนะแม่หาที่มาที่ไปก่อนเพราะอาจถูกฟ้องกลับได้ จากกรณีที่นางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาเข้าเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามเพื่อขอให้ช่วยตรวจสอบหลังพบข้อมูลว่ามีบุคคลนำบัตรเดบิตของแตงโม